สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งมาที่สวนเก็บผัก ไปที่บ้านทำกับข้าว เดี๋ยวตกใจ นกกินเป็ด คนไทยคุกมา
นี่จ้าเวลาเฮาบ่ปิดมันจะเป็นจังซี่อะจ้ะนกสิมากินใบจังซี่อะจ้ะ มากินใบผักจังซี่อะจ้ะเวลาถ้าเฮาบ่ปิดอะจ้ะ เก็บผักจ้ะมาเก็บผักไปกินอะจ้ะทุกคน
ทุกคน เย่ซูชินี่ใหญ่แล้ว
ดูสินี่ใหญ่แล้วฝรั่งตัดฝรั่งอยากกินแล้วได้กินแล้วอะ
Yeah.
ตัดดีๆนะ อย่าถูกก้านอันที่อ่อนๆอยู่ บิดเลยบิดหมุนหมุนอย่า เออนั่นแหละ
อ่า <laughs> ทุกคน มีอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน
ตัดอีกหนึ่งอัน เห็นไหมไม่เห็นนี่ อย่าวน
อ่า อีกหนึ่ง
สองอัน
สองอัน อ่าเป็นเล็กคนไทย
เล็กๆอ่ะก็ได้แค่สองอันนั่นแหละ
สองอันแค่นี้ แต่ตกเต็ม
ดอกเต็มอะ
คนไทยเก็บสลัดอีกทุกคน
แซ่บๆจ้ะ จะไปห่อเมียงกินจ้ะ อัน เพิ่นเมียงบ่อันอัน สิย่างหมูแล้วก็ห่อกินน่ะจ้ะ ห่อกินกับหมูอ่ะจ้ะ ห่อกินกับหมูย่างอ่ะจ้ะ เอาสลัดไปห่อกินกับหมูย่างเนาะฝรั่ง
Ja. เก็บทุกวันสลัดทุกคน
เก็บทุกวันมันก็มาออกทุกวันนะใบมันอ่ะ
แต่เขาขึ้นทุกวัน
อืม
<laughs> ไม่เข้าใจ
ทำไมไม่เข้าใจฝรั่ง เอาใบนี้เล็กๆมาออกด้วยเนี่ยมัน ต้นนี้ใส่มันตายแล้วเนี่ยโอ้
เก็บผัก ไปที่ไปที่บ้านทำกับข้าวทุกคน คนไทยเก็บเร็วๆ
นกทำอะไรเนี่ยดินเต็มไปหมด
ไอ้เขามากินผักของคุณข้างในนก
กินอัน แต่ก็หัวปักคะน้า
ไม่รู้เขาทำอะไร <laughs> อยากกินนก
อยากกินสลัด สวัสดีจ้าทุกคนคนไทยลืมสวัสดีจ้า <laughs> แล้วไปเก็บผักก็สวนแล้วจ้าเด้อ เรือนี้เยอะมากเลยนะ
<laughs> อ่าอย่านี่เขาไม่ทำอะไรนี่เขาขึ้นขึ้นขึ้นคนเดียว
ขึ้นมาพันพันพัน แต่ดอกมันสวยดีนะ เนาะดอกสวยดี
Ja, ตกสิเขาอย่าโอล
มันก็สวยนะ เดี๋ยวมันพันพันไว้แล้วมันต้นไม้ไม่มีลมมันตาย
<laughs> คนไทย
ถั่วลันเตากำลังขึ้น ถั่วลันเตากำลังขึ้นเนี่ย อันคนไทยปลูกถั่วลันเตาอยู่จ้า เอฟ ซี ถามมาว่าปลูกถั่วลันเตากินติปลูกจ้าดิจ้ากำลังขึ้นเลยจ้า เก็บผักบุ้งก่อน
เดี๋ยวว่าคนไทยเก็บปัดปุง ทุกคนคนไทยเก็บปัดปุงแล้ว
บุ้งไม่สวยเลยยอดมันขี้เละขี้เหร่ยอดผักบุ้ง
<laughs> คนไทยคนไทย
แต่ก็ยังพอได้เก็บกินอยู่
เก็บเก็บเก็บที่คนไทยเก็บคนไทย
บุ้งเป็นโรค โรคไม่สวย
คนไทย โชคดีก็ขึ้น
โชคดีเขาขึ้นให้กินเนาะ
เออ ผมคิดคำว่าขึ้น
เขาคิดด้วยว่าเขาไม่ขึ้น เป็นยังไงไม่รู้ อากาศไม่ดี
ยาเป็นเย็นเย็นเย็นแค่สปัดพุงอร้อน น้ำก็ได้เยอะๆแต่มาเป็นร้อน
น้ำก็ให้เยอะๆนะ แต่ไม่เข้าใจ
คนผิดแต่คนคนว่าผิด
ไม่ปีกกับตาข่ายเนาะ
ผิดเขา ทุกคน คนไทยตัดปัดปุง ฝรั่งเดินเดินดูดู ดูผักของฝรั่ง นี่ทุกคนเป็นแครอท แต่มารู้ขึ้นไหมข้างหลัง ใบสวยแต่หัวมารู้ ดูที่หลัง คนไทยเก็บไปเร็ว
กินช้าก็ได้มีเวลา
บอ
ทำไม
พุงสตาร์ทคริวคริวคริวครูครูครูพุงของฝรั่ง
โอ้ยพุงฝรั่งอะนะ
ไอ้ยะ
พุงกับข้าว
เป็นเที่ยงแล้ว เป็นเที่ยงแล้ว เร็วคนไทย ช้าขนาดนี้
เออ อยากไปเร็วๆเก็บเองไหม
บอ
ไปดิทัว
<laughs> ผมรู้
โดนด่า
ผมรู้ปัดปุ้งเก็บเก็บใช้เวลา
เดี๋ยวโดนด่า
<laughs>
อยากโดนด่าไหม
บอ ปัดคนไทย
ยัง
เก็บกะละมังอันใหญ่ปัดปุ้งอะ
เดี๋ยวเก็บอันที่มันแก่แล้วก็เอาที่มันใหม่ขึ้นมา
อ่าจัดการผลได้ให้เขาคืนอันใหม่อย่าว่าคนไทย เก็บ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 นี่เที่ยวเสร็จแล้ว ทุกคน คนไทยทำสะอาดผัก หาคนไทย
อย่า ขี้เกียจไปทำที่บ้าน
อย่าว่าที่บ้านเป็นสกปรกเยอะ ที่สวนไทยจะเก็บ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 ทำปุ๋ย
อย่า
ดีดีกูได้ดี
เอฟ ซี บอกว่าอยากดูปุ๋ยฝรั่งใกล้ๆหน่อย
โอเคผมไป
ฝรั่งฝรั่งพา เอฟ ซี ไปดูปุ๋ยหน่อย
อย่าโอเค ทุกคน อันนี้เป็นลูกของฝรั่ง ตอนฝรั่งทิ้งทุกอย่างข้างใน รอหนึ่งปีสองปี แต่เป็นปุ๋ย ปุ๋ยดำ ได้ทิ้งทุกอย่างข้างในทุกอย่างทุกคน
อย่างที่เป็นยา
ทุกอย่างที่เป็นยาไม้ใบ ทุกอย่างได้ทิ้งข้างใน
ดินด้วย
ดินทุกอย่างรวมมิตร เป็นแบบนี้ทุกคน ทิ้งข้างในที่คุณทำสะอาด ทิ้งรวมมิตรทุกอย่าง เนี่ยมีมีเหล็กแบบนี้ มีเหล็กแบบนี้แต่คนได้ทิ้งข้างใน ฝรั่งมีสองอัน
มันรอสองปีสามปี
แต่คนรอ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  เวลาเป็นเต็มรอประมาณหนึ่งปีสองปี แต่คนทำเปิดแต่คนทำปุ๋ยออก
ผักบุ้งไม่สวยเลยปีนี้
<laughs>
เออ ต้นเล็กๆแห้งๆเหมือนฝรั่งเลย <laughs>
ตอนเล็กๆอะ
ต้นเล็กๆแห้งๆเหมือนฝรั่งเลย
อย่าว่าคนไทยเก็บ
ต้นไม่ใหญ่ไม่อวบเหมือนคนไทยเลย ต้นเล็กๆขึ้นมาแค่เนี้ยทำสาดใบที่ไม่ดีออกไล่อย่างเงี้ยเอาไปพอได้ต้มได้ผัดกินกับข้าวอยู่
มีหนึ่งกำมันที่เหรอ
เล็กๆเองนิดเดียว
กะละมังอันใหญ่ทำสะอาดไม่มีอะไร
กระมังอันใหญ่ทำสะอาดแล้วก็ได้นิดเดียวอะ
ได้นิดเดียวอย่าว่าทุกคน
ก็ยังดีกว่าไปซื้อเขาไหมอะ
อย่าเป็นดีกว่า
เออ
ได้กินที่คุณมี
กิน
มามีไม่ต้องกิน
กินที่มีเนาะ
Genau.
ไม่มีก็ไม่ต้องกินเนาะ
Genau ทุกคน
เออ เราไม่มีไม่ได้กินก็ทีนี้พุงฝรั่งก็ร้องตลอดเนาะ
ถูกต้องนะครับไม่มีไม่กิน
อย่า ไม่มีไม่กิน อันทำความสะอาดสวนอันทำทำความสะอาดออก อยู่สวนเลยจ้ะ ไปบ้านเขาก็แค่ล้างล้างแล้วก็ กินได้เลยจ้ะพัดกินได้เลยจ้ะให้กับเขาได้เลยจ้ะ ก็ต้องไปเฮ็ดอยู่บ้านอยู่จ้ะ มันจะเป็นเป็นนังเสีย เนี่ยอะไรกัดไม่รู้ที่ยอดมันเนี่ยมันก็ปุด
เสียแล้วอะไรอะนะ
อืมไม่ดีเลย ผักบุ้งเราก็ไม่สวยเนี่ย แล้วก็ทิ้งหลายๆอัน
คนไทยเร็ว start ฝนตก
ฝนจะตกอีกแล้ว ฝนจะเริ่มตกอีกแล้วทุกคนเริ่มลิ้นๆแล้วจ้ะ จะได้เมื่อบ้านแล้วจ้ะ
ฝนตกเรื่อยๆนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว dann หยุด dann ฝนตกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวคนไทย
อืม แต่ก็ให้นอนพักผ่อนได้แต่เสาร์อาทิตย์ละจ้ะ มันเป็นบ้านสวนเนี่ยสำหรับพักผ่อนนะนะจ๊ะเนาะ เวลาพักผ่อนก็ให้นอนได้แต่เสาร์อาทิตย์ละจ้ะนอนตลอดก็ได้จ้ะ
แต่ทุกคนเป็นฉลาด ไม่เช่าบ้านมานอนที่สวนได้
อืม
เออ
ดันอัน ทั้งห่วงมันก็เลยย่านย่านย่านคือเจ้าฝรั่งบอกอะไรจ้ะย่านคนบ่เช่าบ้านบ่ซื้อบ้านบ่อยู่บ้านเสียจ้ะย่านคนมานอนอยู่สวนเสียจ้ะ ว่าสวนมันเช่าถูกนะจ้ะเนาะปีละสองร้อยยูโรนึง เราก็เลย บ่ให้นอนจ้ะเขาให้นอนแต่เสาร์อาทิตย์สองมื้อเองจ้ะ แต่คนไทยก็ฝรั่งบ่เคยนอนจักเทื่อดอกจ้ะ นี่แต่ไปมาไปมาเอาจ้ะเพราะว่ามันบ่ไกลจากบ้านเนาะจ้ะเนาะ
ดีกว่าดีกว่าไม่นอน
บ่นอนดอกจ้ะย่าน
ยุงยุงกัดตอนกลางคืน
ยุงก็หลาย
ยุงหลาย
อืม ยุงหลาย
ทุกคน แต่ก็เต็มปัดปุ้งนิดเดียว คนไทยทำสะอาดสะอาดสะอาดเก็บที่ตะกร้าข้างใน
เต็มแล้ว
เต็มแล้วนิดเดียวนิดเดียวทุกคนนิดเดียว อ๋อฝรั่งได้กินอีก
ฝรั่งได้กินอีกตลอดเลยไม่เห็นช่วยคนไทยบ้างเลย ไม่ช่วยคนไทยทำสะอาดเลย
<laughs> ทุกคน
ต้องโดนด่าแล้ว
คนไทยด่าฝรั่ง
ใช่คนไทยจะด่าฝรั่งแล้ววันเนี้ย ยืนเดินไปเดินมาอันเดียว
เห็นแบบนี้ฝรั่ง
ไม่ช่วยเลย
อันนี้เป็นผักของคนไทย
ผักของคนไทยใครกิน
ฝรั่ง
ฝรั่งกินเห็นไหม ต้องมาหัวเราะ
เห็นแบบนี้ทุกคน ทุกคนคนไทยเก็บสลัดอีก
เออใบมันขึ้นอีกแล้วก็เก็บอีกไง
แถวเล็กๆ ทุกสามวัน
แปลง
ทุกสามวันได้เก็บผักสลัดอันนี้
แปลงเล็กๆ
ทุกสามวันนะคนไทย
เนี่ย มันขึ้นมาอีกแล้วก็เก็บมันขึ้นมาแล้วก็เก็บ
ก็ตัดตัดไปแบบนี้สัก ตันก็ให้เขาขึ้นทีหลัง
เก็บแต่ใบกิน เก็บใบกินเรื่อยๆ
คนไทยชอบสลัดอันนี้ทุกคน
ให้มากินสลัดแบบสิจ้ะ มันแซ่บ
เขาขึ้นตลอดตลอด
มันแซ่บ
คนไทย
อือ
คุกมา ฮ่าฮ่าเฮ็ดนะที่ซูมีเองเฮ็ด
<laughs> เห็ด
<laughs> กินมาได้ทุกคนนะเออต้องลายมือ
มือเก็บผักเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทุกคน
ผักชีป่ะผักชีได้สวย
ทุกคน คนไทยเก็บผักชีลาว
เนี่ย ผักชีลาวไปกิน เก็บเอาแต่ใบ
ผักชีลาวทุกคน
กำลังขึ้นสวยเลยเนี่ย เนาะ
Yeah.
ต้นกำลังงามเลย
เก็บเก็บเก็บลงกำ
เก็บแต่ใบอย่างเงี้ยไปกิน เห็นไหม
อย่าคนไทยเก็บเก็บเก็บ
ไม่กล้าถอน
<laughs>
<laughs> มีนิดเดียว เอากินกับขนมจีนทุกคนมั้งนะ งามอยู่เลยจ้ะ แต่พ่อได้เก็บกินอยู่จ้ะ ปีนี้ผักยังเป็นอีหยังจ้ะปลูกยังกับบ่งาม ปลูกอีหยังกับบ่ค่อยดีปานใดบ่คือปีกายอะจ้ะปีกายปลูกยังกับงามเบิดสวน ปีนี้จะเป็นหยังบ่ร้องบ่แรงจ้ะ
ที่นี่ไม่กินอะไรอะ
สวย ชีลาวอ่ะน่ะนะ เก็บเอาแตะใบมันแล้วยอดมันเก็บไว้เดี๋ยวมันก็จะมันแตกอีก
Jawohl, สวยคนไทย
ไปกินแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้พอโอเค โอเคทุกคน ตะกร้าเป็นเต็ม ผักชีผักบุ้งทุกอย่างทีนี้ฝรั่งกลับมาแล้ว โอเคทุกคนกลับมาแล้ว สวัสดีครับอ่อนครับคุณครับทุกคนที่ดูคลิปของเรา บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
โอเคค่ะทุกคนคนไทยกับฝรั่งเมื่อบ้านล่ะจะมาเก็บผักอยู่สวนเสื้อจ้าฝนตกลิ้นๆน่ะจ้า อากาศบ่ดีจ้าบ่ได้อยู่สวนดอกจ้า ขอบคุณทุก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  <laughs> ติดอ่างจ้าติดอ่าง
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อฝรั่งไปแล้วฝรั่งบ่รอเลยจ้า โอเคค่ะสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า